ราศีเมษ3ลักษณะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับจะเป็นอย่างไรมาดูลักษณะแรกกันดีกว่านะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะดูซิว่านิสัยของลักษณะแรกนะครับเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นทำอาหารเขาเป็นเชฟหรือเปล่านะสำหรับลักษณะหนึ่งเนาะคือเขาเป็นคนที่ใส่ใจนะทุกรายละเอียดนะเวลาทำอะไรก็ค่อนข้างจะทำเป็นขั้นเป็นตอนนะทำงานก็มีการวางระบบวางระเบียบแบบแผนค่อนข้างดีเลยนะเป็นคนที่คนอื่นชอบมากแล้วเพราะเขาเป็นคนที่แบบ เหมือนเป็นผู้นำที่ดีอะนะเวลาจะทำอะไรก็เหมือนเป็นขั้นเป็นตอนมีการวางแผนมีการพูดคุยใส่ใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆ กับคนรอบข้างด้วยนะชอบช่วยเหลือชอบที่จะเอาใจใส่นะชอบมีขนมหรือของฝากเล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนๆคนรอบข้างนะครับหรือรวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยซ้ำไปนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของทัศนคติล่ะเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็น เล่นดนตรีโอ้โหนะเป็นสายศิลปะหรือเปล่าเนี่ยนะมีทั้ง เป็นเชฟแล้วก็เป็นนักดนตรีนะคือพอในเรื่องของความรักเนี่ยเขาก็เป็นคนอบอุ่นนะเป็นคนโรแมนติกชอบเซอร์ไพรส์นะชอบ สร้างความสุขให้คนที่เขารักนะมันก็เหมือนแบบเขาไม่อยากให้คนที่เขารักมีความบึ้งตึงนะมีความแบบว่าทุกข์อมทุกข์แบบนี้คือเขาอยากจะสร้างเสียงหัวเราะอยากจะสร้างความสุขก็เป็นคนคลั่งรักอีกหนึ่งคนด้วยเช่นกันนะครับอ่ะดูซิว่าแล้วเขาเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน introvert นะจริงๆแล้วเนี่ยมันแปลกนะเพราะว่าในตัวเขาเองเนี่ย คือเวลาเขาจะอยู่กับใครเนี่ยเขาก็เข้าหาคนนู้นคนนี้ได้นะแต่ มันเหมือนกับว่าพอเจอคนเยอะเกินไปอ่ะเขาเพียงแค่ว่าต้องกลับมาชาร์จพลังที่บ้านกลับมาหาคนที่เขารักมากกว่าแต่พอจิตใจพร้อมเนี่ยก็พร้อมเต็มที่กับคนรอบข้างบางคนอาจจะมองไม่ออกด้วยซ้ำไปว่าเขาเป็นคน introvert นะคนอาจจะมองว่าเขาเป็นคน extrovert เลยแหละแต่ว่าจริงๆลึกๆภายในเขาเหมือนอยากจะอยู่ในสถานที่เขามีความสุขปลีกวิเวกไปกับคนที่เขารักมันเป็นเหมือนกันที่เขาก็พร้อมไม่พร้อมที่จะเจอใครมากนักแต่ก็พร้อมที่จะใช้ชีวิตเรียบง่ายมากกว่านะครับมาดูซิว่าแล้วอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณนะลักษณะที่หนึ่งไพ่ขึ้นว่าอายุ มากกว่าคุณนะครับ และเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับจบไปแล้วสำหรับลักษณะที่1นะครับเดี๋ยวมาดูลักษณะที่2กันต่อนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ลักษณะที่2นะสำหรับนิสัยเป็นอย่างไรดูซิ นิสัยนะครับไพ่ขึ้นกำจัดแมลงนะเขา เป็นคนยังไงนะกำจัดแมลงเนาะคือนิสัยเขาเป็นคนที่เจ้ากี้เจ้าการนะเวลาทำอะไรก็ตามเนี่ยอย่าให้ใครมาขัดหูขัดขวางหรือขัดใจนะถามว่าเจ้าอารมณ์ไหมก็มีบ้างมีบ้างแต่ก็เป็นคนเป๊ะนั่นแหละอยากจะให้ทุกๆอย่างมัน สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีในเรื่องของการทำงานจึงมีความเป๊ะมากๆนะแบบตัวอักษรผิดตัวหนึ่งเห็นเลยนะเป็นคนที่ช่างสังเกตด้วยนะแล้วก็เวลาทำอะไรก็เหมือนแบบไม่ยอมแพ้นะไม่ย่อท้อเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ มาดูเรื่องของทัศนคติล่ะนะพอในบทของความรักเนี่ยเป็นอย่างไรดูซิไพ่ขึ้นทำความสะอาดนะครับก็คือเป็นคนที่อยากจะได้คนที่มันเหมือนคล้ายๆแบบศีลเสมอกันนะอยากได้คนเหมือนกันนะแต่ไม่ถึงต้องเป๊ะ แบบเขาทั้งหมดหรอกแต่ก็เป็นคนที่เข้าใจกันได้มากกว่าแล้วก็ไม่ชอบคนที่แบบ ไม่คือเขาไม่อยากได้ความรักที่แบบว่าไม่สนใจไม่ทำอะไรเลยแบบนี้คือเขาเป็นคนที่แบบวางแผนชีวิตดีนะอยากให้ทุกอย่างมันสำเร็จก็เลยอยากได้ความรักที่เหมือนช่วยเหลือกันหนุนนำกันในเรื่องงานในเรื่องของการดำรงชีวิตเหมือนต้องส่งเสริมซึ่งกันและกันอย่างน้อยๆทำงานที่มันคล้ายๆกันบ้างหรือส่งเสริมกันบ้างเพื่อจะให้มันเหมือนพัฒนาต่อให้มีความมั่นคงมากขึ้นแล้วก็ทำให้ใช้ชีวิตด้วยกันร่วมกันเนี่ยมันไม่ต้องมาทุกข์เรื่องเงินไม่ต้องมาทุกข์เรื่องของความมั่นคงนั่นเองนะครับค่อนข้างจะเลือกเยอะเหมือนกันในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับแล้วรู้สึกว่าเป็นคน introvert extrovert ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน introvert นะอยากอยู่กับคนรักอยากอยู่กับครอบครัวก็พอแล้วนะไม่ใส่ใจใครเยอะแยะมากมายใส่ใจตัวเองกับคนที่เขารักก็พอนะครับรู้สึกว่าอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณนะครับไพ่ขึ้นว่าอายุ มากกว่าคุณนะครับ เป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศดูสิ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ จบไปแล้วสำหรับลักษณะที่2นะครับเดี๋ยวมาดูลักษณะที่3กันดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไร ลักษณะที่3นิสัยเป็นอย่างไรดูสิ ไพ่ขึ้นเขาเป็นคนช่างคุยนะช่างเจรจาช่างพูดนะพูดเก่ง <laughs> พูดเก่งทำให้คนแบบบางครั้งพูดไม่ทันเขาบางครั้งบางคนชอบในการที่เขาพูดด้วยซ้ำไปนะชอบให้เขาเล่าเรื่องราว เวลาเจอคนคนนี้นะหรือใครเจอคนนี้คือเขาก็เป็นคนที่แบบชอบเข้าหาคนอื่นชอบพูดให้ฟังเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้นะแต่ก็แอบเป็นคนชอบซุบซิบนินทาเหมือนกันนะแต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบแย่นะเป็นในจุดที่เขาก็เหมือนอยากจะสร้างเสียงหัวเราะสร้างรอยยิ้มให้คนรอบข้างมากกว่านะครับแล้วทัศนคติล่ะ มาบทถึงความรักไพ่ขึ้นในเรื่องของเวลานะในเรื่องของความรักเขาค่อนข้างที่จะเต็มที่นะบางทีเขาผิดหวังในรักเยอะหรือผ่านเรื่องประสบการณ์ชีวิตรักมาเยอะเหมือนกันเพราะว่านี่แหละนะพอเขาเป็นคนช่างพูดช่างเจรจาเนี่ยเหมือนเขาถูกปฏิเสธบ่อยเพราะมองว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่าเขาเป็นคนชอบ เป็นแบบว่าไปแซวคนนู้นแซวคนนี้มากไปทำให้เหมือนไม่ค่อยมีใครกล้ายุ่งกับเขานะกลัวว่าเขาจะเข้ามาจีบหรือเปล่าบางทีเขาไม่คิดเลยนะมันเลยทำให้เขารู้สึกกังวลใจนะในเรื่องของรักนะเมื่อเขาได้รักเนี่ยเขาก็ค่อนข้างเต็มที่เพราะเป็นคนที่รักจริงรักแท้นะไม่ได้แบบเป็นคนเจ้าชู้เลยนะภาพลักษณ์ภายนอกคนมองเขาอย่างนั้นมากกว่าเขาเลยแบบมีความกลัวกังวลเหมือนกันนะการที่จะเริ่มต้นกับใครสักคนนะครับ แล้วก็เป็นคน introvert extrovert ดูสิ ไพ่ขึ้นว่า เขาเป็นคน introvert นะนะไพ่คือ introvert หมายถึงยังไงนะคือในตัวของเขาเนี่ยคือเขาเป็นคนชอบคุยชอบพูดชอบอะไรเงี้ยนะคนภายนอกก็จะมองว่าเขาเอ้ยเป็นคน extrovert หรือเปล่านะบางทีเขาอะแค่อยากจะหาใครสักคนที่มันจริงใจจริงๆอ่ะใครสักคนที่คุยกันได้ทุกเรื่องนะเพราะทุกๆครั้งเนี่ยเขาเป็นคนที่คุยมากกว่าจริงๆแล้วลึกๆแหละเขาก็อยากหาคนที่เปิดใจคุยแบบได้ทุกเรื่องจริงๆบางอย่างที่เขาก็พูดไปเรื่อยอ่ะนะเขาก็อยากหาคนที่มาให้หาคำปรึกษาเป็นคนที่รักเป็นคนในครอบครัวจริงๆมันจึงทำให้เขา อยากที่จะ มีความสุขนะกับสิ่งที่เป็นนะอยู่เงียบๆเล่นเกมอยู่บ้านดูหนังดูซีรีส์พักผ่อนจิตใจไม่ต้องอะไรกับใครมากไม่ต้องคาดหวังเยอะนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนแบบแปลกแยกจากสังคมแต่เป็นคนที่อยากหาความสุขในชีวิตมากกว่านะครับแล้วอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่าคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุ น้อยกว่าคุณนะครับ แล้วเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ จบไปแล้วทั้ง 3 ลักษณะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสถานที่กันบ้างนะครับ ว่าจะเจอทั้ง 3 ลักษณะเนี่ยที่ไหนได้บ้าง มาดูสำหรับสถานที่แรกดูซิเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นสตาฟนะครับ มีโอกาสเจอในสถานที่ทำงานนะหรือมีโอกาสนะไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างานลูกน้องงานเพื่อนร่วมงานเนี่ยมีโอกาสเจอคนคนนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมา ไพ่ขึ้นเป็นหมอดูนะโอ้ช่วงนี้นะถ้าคุณได้มีการไปดูหมอนะดูหมอดูที่ไหนก็ตามนะ อันนี้มันเป็นเรื่องของการที่คุณไปในสถานที่ที่ไปดูหมอดูเลยนะ ก็มีโอกาสได้เจอคนที่ต่อคิวดูดวงนะรอใกล้ๆคุณแบบนี้นะมีการส่งสายตาหรือว่ามีโอกาสนะแอบรักหมอดูหรือเปล่านะก็ต้องระวังใจตัวเองให้ดีก็แล้วกันไปดูอย่าไปหาความรักกับหมอดูก็แล้วกันนะครับอ่ะต่อมา สามไปขึ้นในเรื่องของ โลกออนไลน์นะรวมถึงทั้ง Facebook Instagram TikTok นะหรือช่องทางอื่นๆที่คุณได้มีการ สามารถปฏิสัมพันธ์กับคนที่เข้ามาได้นะรวมไปถึงแอปพลิเคชันต่างๆแอปหาคู่ต่างๆแล้วก็มีโอกาสได้พบเจอนะพบรักกับโลกออนไลน์นั่นเองนะครับ มาดูลักษณะที่ต้องระวังกันบ้างนะครับในช่วงนี้ลักษณะอะไรที่ต้องระวัง ไพ่ขึ้นเป็นพรหมลิขิตนะมาพร้อมกับความแบบคาดวาดฝันมาพร้อมกับความไม่พร้อมนะคือลักษณะนี้คือเขาก็เหมือนคล้ายๆจะมาจีบคุณนั่นแหละนะครับแล้วก็คล้ายๆจะมาเข้าหาคุณบ่อยๆนะพยายามจะสร้างโมเมนต์หลายๆอย่างให้คุณเข้าใจว่าเขาดีแบบนั้นดีแบบโน้นดีแบบนี้นะแล้วก็มาพร้อมกับอุปสรรคด้วยนะแรกๆอาจจะไม่บอกแรกๆอาจจะมีแต่ กลีบกุหลาบนะหลังๆเริ่มมีหนามกุหลาบออกมาแล้วนะต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าในเรื่องของพลังงานตัวเขาเนี่ยเขาพยายามจะมาหาผลประโยชน์ของตัวคุณมากกว่ามาพร้อมกับปัญหาที่อยากให้คุณช่วยแก้นะครับแล้วก็เหมือนนำผลักภาระมาให้ตัวคุณด้วยซ้ำไปนะแรกๆมาพร้อมความรักก็แหละแต่สุดท้ายแล้วไม่ใช่ความรักเลยนะมาพร้อมการหลอกคุณ <laughs> มันกึ่งๆมิจฉาชีพเหมือนกันนะแต่ก็ไม่ขนาดนั้นนะครับก็เลี่ยงๆเอาไว้ก็จะดีกว่าในห้องตรงนี้ก็จะได้ไม่ผิดหวังไม่ผิดพลาดแล้วก็จะได้ไม่รู้สึกแย่จนเกินไปนะในเรื่องของความรักก็เป็นการที่คุณต้องดูเยอะๆเพื่อใช้เวลานะครับสุดท้ายนี้ขอให้เจอคนที่ใช่ความรักที่ชอบดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ